ブルーアーカイブ。
アーカイブ。
โดยในรอบนี้ก็ได้มีการประกาศอีเวนต์ใหม่อย่างโชว์วุ่นๆกับวัยรุ่นอลเวงโหชื่ออย่างกับซีรีส์เกาหลีเลย ซึ่งการมาของอีเวนต์นี้นั้นก็ได้มีนักเรียนใหม่มาทั้งหมด สอง คน โดยจะเป็นใครนั้น เดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยกับคนแรกดีกว่าครับ กับตัวของ ซาโตฮามะ อุมิกะ ซาโตฮามะ อุมิกะ นักเรียนตำแหน่ง striker กระสุนฟ้าเกราะฟ้า โดยที่ตัวของเธอนั้นเป็นนักเรียนสาย ดี พี เอส ที่มีความพิเศษในการทำ damage ต่างจากคนอื่น แต่ว่ามันจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับ โดยเดี๋ยวเรามาเริ่มกับตัวสกิล X ของอุมิกะกันก่อนนะ โดยสกิลนี้ตัวของอุมิกะเนี่ยจะทำการเรียกเครื่องยิงพลุออกมาเป็นเวลา ห้าสิบ วินาที และเครื่องยิงพลุนั้นก็จะได้รับ เอช พี เพิ่มเติมจากค่า เอช พี สูงสุดของตัวอุมิกะด้วยนะ โดยตัวของเครื่องยิงพลุเนี่ยจะไม่ทำ damage ทันที แต่การทำ damage นั้นจะมาอยู่ที่อีกสกิลหนึ่งของตัวของอุมิกะนั่นเอง โดยสกิลนั้นจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูต่อกันเลยครับ โดยต่อไปก็จะเป็นสกิลพื้นฐานของตัวอุมิกะ โดยสกิลนี้เมื่ออุมิกะทำการโจมตีปกติครบ สิบ ครั้งเนี่ย อุมิกะก็จะทำการ buff พลังโจมตีให้กับตัวเองเป็นเวลา สามสิบ วินาที แต่ถ้ามีเครื่องยิงพลุอยู่ด้วยเนี่ย เครื่องยิงพลุก็จะได้รับ buff พลังโจมตีเพิ่มเหมือนกันเป็นเวลา เจ็ด วินาทีนะ และหลังจากนั้นอุมิกะก็จะทำการสั่งให้เครื่องยิงพลุเนี่ยทำ damage ใส่ศัตรูหนึ่งเป้าหมายนั่นเอง ซึ่งหมายความว่าการทำ damage ของตัวอุมิกะนั้นจะต้องรอให้สกิลพื้นฐานติดก่อนนั่นเอง ถึงจะทำให้ตัวของอุมิกะนั้นสามารถทำ damage ได้สูงๆนั่นเองนะ ส่วนสกิลติดตัวก็ไม่ได้มีอะไรมาก สกิลนี้ก็จะเพิ่มเลือดให้กับตัวอุมิกะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าขึ้นปืนสองได้เนี่ยก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวของอุมิกะนั่นเอง โดยสุดท้ายนี้ก็จะเป็นสกิลรองของตัวอุมิกะนะ โดยสกิลนี้เมื่ออุมิกะทำการโจมตีปกติครบ ห้าสิบห้า ครั้งเนี่ย ตัวของอุมิกะก็จะ buff พลังโจมตีให้กับตัวเอง และลด cost สกิล X ของอุมิกะลง สาม หน่วยนั่นเอง ซึ่งการลด cost เนี่ยสามารถใช้ได้เพียงแค่หนึ่งครั้งนะ เดี๋ยวเรามาดูนักเรียนอีกคนนึง ที่เป็นนักเรียนใหม่แล้วเข้าตู้พร้อมกับตัวของอุมิกะนั่นเอง ซึ่งคนนั้นก็คือคาสึกะซึบากิในชุดไกด์นั่นเอง ซึบากิชุดไกด์นั้นก็จะเป็นนักเรียนตำแหน่ง special กระสุนเหลืองเกราะเหลือง ซึ่งพวกกระสุนหรือเกราะเนี่ยจะไม่ค่อยสำคัญมาก เพราะเนื่องจากตัวของเธอนั้นจะเป็นนักเรียนสาย special นั่นเอง ซึ่งในรอบนี้เนี่ยเธอก็จะมาในตำแหน่งของ support และยังสามารถ buff พลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อีกด้วย ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าตัวของเธอนั้นสามารถทำอะไรได้บ้าง โดยเดี๋ยวเรามาเริ่มที่สกิล X ของซึบากิกันก่อนนั่นเอง โดยสกิลนี้เนี่ยซึบากิจะทำการสร้างพื้นที่วงกลมขึ้นมา โดยเพื่อนที่อยู่ในระยะวงกลมของซึบากินั้น ก็จะได้รับ buff พลังโจมตีมานั่นเอง จนกว่าเพื่อนคนนั้นจะเดินออกหรือหลุดออกจากพื้นที่ของสกิล X ของซึบากินั่นเอง และส่วนของสกิลพื้นฐานสึบากิจะ heal ให้กับเพื่อนหนึ่งคน และยังเพิ่มค่าต้านทานครีให้กับตัวของเพื่อนที่ถูก heal ด้วยนั่นเอง โดยสกิลนี้จะเล็งเป้าไปที่เพื่อนร่วมทีมที่มีเลือดต่ำที่สุดอยู่นั่นเอง ส่วนของสกิลติดตัวก็ไม่มีอะไรมากก็จะเป็นการเพิ่มค่ารักษาให้กับตัวของสึบากินั่นเอง ส่วนของสกิลรองนั้นก็เป็นอีกหนึ่งสกิลที่ค่อนข้างที่จะดีเลย เพราะว่าสกิลนี้สึบากิจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดนั่นเอง ซึ่งทั้งหมดนั้นก็จะเป็นความสามารถของสึบากิไกนั่นเอง โดยต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมของทั้งสองคนกันว่าจะเป็นอย่างไร โดยในส่วนตรงนี้จะเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ โดยในส่วนของอุมิกะนั้น ตัวของเธอเนี่ยถูกออกแบบมาให้เล่นกับคอนเทนต์ใหม่ที่กำลังจะเข้าใน patch หน้านี้ ซึ่งก็คือตัวของ Fury of Set นั่นเอง เพราะว่าตัวของบอสเนี่ยจะได้รับความเสียหายจากสกิล X เบาลง เพราะงั้นแล้วการทำ damage ใส่บอสเนี่ยจึงไปอยู่ในส่วนของการ Auto Attack หรือ Basic Skill หรือสกิลพื้นฐานนั่นเอง แต่ถึงแม้เธอจะถูกออกแบบมาให้สำหรับโหมดนี้จริงๆ แต่ตัวของเธอก็ยังมีปัญหาอยู่สำหรับโหมดนี้นะ โดยการที่อุมิกะนั้นจะทำ damage ได้สูงๆเนี่ย เราจำเป็นต้องมีเครื่องยิงพลุหลายๆ อันพร้อมกัน และรอคำสั่งจากตัวของอุมิกะเพื่อสร้าง damage แต่ด้วยความที่เครื่องยิงพลุเนี่ยนับเป็น unit เหมือนกัน จึงทำให้เครื่องยิงพลุมีโอกาสที่จะพังก่อนก่อนที่อุมิกะจะสั่งโจมตีนั่นเอง จึงทำให้การทำ damage หรือการสร้าง damage จากตัวของอุมิกะเนี่ยเบาลงและก็ไม่เสถียรนั่นเอง และเมื่อเรามาเทียบกับนักเรียนสาย Auto Attack ที่มีอยู่มานานแล้วอย่างเช่นซากุระโกะเนี่ย ตัวของอุมิกะนั้นสามารถสร้าง damage ได้ไม่เสถียรเท่า หรือต่อเนื่องกว่าตัวของซากุระโกะเลย เพราะตัวของอุมิกะนั้นจะต้องรอให้ใช้ basic skill ก่อน ถึงจะทำให้ตัวของอุมิกะนั้นสามารถสร้าง damage ได้นั่นเอง ส่วนของซึบากิไกนั้น จริงๆ แล้วตัวของเธอก็ไม่แย่เลยนะ แต่ด้วยความที่ตัวของเธอนั้นมีค่า cost จากสกิล X ของเธอที่ค่อนข้างที่จะสูงมากๆ และมีสกิลพื้นฐานที่เป็นการ heal ของซึบากิเนี่ยมีระยะเวลาที่ค่อนข้างที่จะนานเกินไป แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเราเอาตัวของซึบากิไปใช้ใน Fury of Set เนี่ยอาจจะ heal ช่วยเพื่อนได้ไม่ทัน จึงทำให้สล็อตของเธอนั้น น่าไปใส่คนอื่นทดแทนมากกว่าที่สามารถช่วยทีมได้มากกว่านี้นั่นเอง อย่างเช่นตัวของโคทามะที่มีสกิลลดพลังโจมตีให้กับศัตรูหนึ่งคน ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยสามารถช่วยทีมได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากกว่า แถมตัวของเธอนั้นสามารถ buff พลังโจมตีได้ด้วยเช่นกัน จึงทำให้ตัวของโคทามะหรือตัวอื่นๆนั้นมีความน่าสนใจมากกว่าตัวของซึบากิไกนั่นเอง แล้วสรุปเราควรเปิดตู้นี้ไหม ถ้าตามความเห็นผมนั้น ผมไม่ค่อยแนะนำให้เปิดหาทั้งสองคนนะครับ ยกเว้นแต่ถ้าเกิดว่าเราชื่นชอบในตัวนักเรียนหนึ่งในสองคนนี้ก็สามารถเปิดหามาได้เลยนะ โดยสาเหตุที่ผมไม่แนะนำเนี่ยเป็นเพราะว่ารูปแบบสกิลการใช้งานของทั้งสองคนเนี่ยมีการใช้งานที่ค่อนข้างที่จะยากเกินไป และในอนาคตเร็วๆนี้เนี่ยก็จะมีตู้ limit ที่กำลังจะเข้ามาด้วย ซึ่งหนึ่งในตู้นั้นเนี่ยมีความน่าสนใจและน่าลงทุนกับการเปิดตู้นั้นมากๆ จึงอยากให้เก็บเพชรไปลงที่ส่วนตรงนั้นมากกว่านั่นเอง โดยสำหรับใครที่ต้องการเปิดตู้นี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ และทุกวันเสาร์เวลาหกโมงเย็นเรามีไลฟ์กันที่ช่อง YouTube ช่องนี้ สามารถมาร่วมจอยกันได้นะครับ